เมื่อเช้านี้ได้พบกับพลเอกประยุทธเป็นยังไงบ้างคะมีพูดคุยอะไรกันบ้างอะคะ
ก็เป็นการไปเยี่ยมเยียนนะครับเป็นเป็นการไปเคารพตามมารยาทนะครับแล้วก็ ก็ท่านก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองมานะครับผมในฐานะที่เป็นผู้น้อยแล้วก็เพิ่งรับการแต่งตั้งก็เข้าไปเรียนพบ ปรึกษาหารือว่าท่านมีเรื่องอะไรจะฝากฝังเกี่ยวกับบ้านเมืองไหมนะครับก็เป็นการสนทนากันแล้วท่านก็น่ารักที่จะพาชมทำเนียบด้วยนะครับ
มี
ท่านนายกประยุทธได้ฝากฝังประเด็นอะไรเป็นพิเศษไหมคะกับการบริหารราชการบ้านเมืองอะค่ะ
อ๋อท่านก็บอกบอกว่าผมเองผมมาจากภาคเศรษฐกิจก็วิธีการบริหารจัดการบ้านเมืองก็อาจจะแตกต่างกับการบริหารจัดการ บ้านเมืองนะครับก็มี หลายภาคส่วนที่ต้องคำนึงถึงนะให้ระวังด้วยให้ มีความใจเย็นให้มีความอดทน นะครับ ยึดมั่นดูแลเรื่องชาติศาสน์กษัตริย์นะครับแล้วก็ นโยบายอะไรดีๆที่ที่ท่านทำไว้ก็ฝากดูแลต่อด้วยนะครับผมก็จะไป พบปะกับ คนที่ทำงานให้ท่านมาด้วยเหมือนกันก็มีนานจะมีการนัดกันอย่างต่อเนื่องว่าจะมีอะไรฝากฝังไป นะครับอะไรที่เราคิดว่าเหมาะสมที่จะทำต่อเราก็จะทำ นะครับท่านก็อย่างที่ผมบอกว่าท่านให้ความกรุณาในการเดินพา ชม ทำเนียบรัฐบาลด้วยนะครับ
มีการคุยกัน
ได้ขึ้นไปชมห้องทำงานด้วยไหมคะ
ชมหมดเลยครับห้องทำงานห้องที่วันเด็กที่เด็กไปนั่ง ท่านก็บอกว่าท่านท่านก็บอกว่าท่านท่านก็บอกว่าท่านไม่นั่งตรงนี้ท่านนั่งห้องเล็กอีกห้องหนึ่งนะครับท่านก็พาไปดูไม่ลองนั่งครับไม่ลองนั่งครับ
มีการคุยกันเรื่องของตำแหน่งกระทรวงกลาโหมไหมคะปรึกษาหารือหรืองานด้านการทหารนะคะ
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีเลยครับก็ก็เรียนปรึกก็ก็พูดกันธรรมดาครับเรื่องเรื่องเรื่องเอ่อการที่ทำให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้าได้ นะวันนี้ต้องก้าวข้ามความก้าวข้ามความขัดแย้งนะครับแล้วก็แล้วก็มาดูแลบ้านเมืองให้ดี
เป็นไง
ครับท่านก็ฝากฝังไว้มีความเป็นห่วงจริงๆครับ
เป็นยังไงบ้างคะเจอกันครั้งแรกท่านประยุทธเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพครับก็ไม่มีอะไรก็ก็คุยกันดีครับก็คุยกันดีตาม แบบผู้ใหญ่
How, how was the talk with uh, Mister Prayut and what did you discuss about?
Many things, many things. It's just a courtesy call with him and uh, some issues that he would like us to carry on, like look after uh, the e- economic issues.
นัดหมายครั้งนี้เนี่ยมันคือเป็นความตั้งใจของคุณเศรษฐาเลยใช่ไหมคะว่าหลังจากที่ได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ ตั้งใจอยากจะเข้าไปพบปะพูดคุยกับพลเอกประยุทธอย่างเป็นทางการ
ใช่ครับใช่ครับแล้วท่านเองท่านก็บอกว่าเป็นครั้งแรกเป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่มีใครที่ไม่มีนายกรัฐมนตรีสองท่านมา พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียกันแล้วก็ฝากฝังบ้านเมืองนะครับผมถือว่า ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็
feedback ที่ออกมาวันนี้เนี่ยหลายหลายหลายกระแสก็บอกว่ามันเป็นภาพที่ไม่เคยมีเกิดขึ้นมาก่อนสำหรับตัวคุณเศรษฐาคิดว่า ภาพ ที่มันเกิดความขัดแย้งก่อนหน้านี้เนี่ยมันมันจะลบไปได้เลยไหมคะ
คงผมก็คิดว่าคงลำบาก ผมคิดว่าคงลำบากนะครับเรื่องเรื่องความขัดแย้งที่มีอยู่ในที่มีที่มีอยู่อยู่ในหลายภาคส่วนผมคิดว่าไม่ใช่การพบปะกันหนเดียวก็จะจบกันไปนะครับในหลายๆภาคส่วนผมคิดว่าก็ต้องให้เวลาให้การกระทำเป็นตัวเป็นตัวพิสูจน์ครับแต่อย่างน้อยผมก็ ทราบเจตนารมณ์ว่าท่านท่านอยากจะก้าวข้ามความขัดแย้งแล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองด้วยความจริงใจครับเราก็เราก็จะต้องพยายามทำงานด้วยกันต่อไปครับ
ขอบคุณนะครับ
ท่านนายกครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
การนัดหมายวันนี้ครับเป็นเรานัดไปหรือว่าทางนู้น
ขอบคุณนะครับ
เราเป็นผมก็มีการพูดคุยกันครับกับทีมงานครับขอบคุณครับ
นัด
ขอบคุณนะครับ